สวัสดีครับเพื่อนๆ ไนน์ทีนเอ็กซ์ไนน์ รายการจอมเกลือนะครับ และนี่เลยนะฮะสายใยแห่งโชคชะตาการ์ดโปเกมอนชุดใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นเลยนะฮะจอมเกลือก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์นะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีใหม่ไทยนี้นะครับเพื่อนๆนะโอเค สำหรับการ์ดโปเกมอนชุดใหม่นะฮะสายใยแห่งโชคชะตานะครับเพื่อนๆนะมันจะเป็นธีมแห่งการเล่นการ์ดโปเกมอนแบบใหม่นะครับเพื่อนๆโดยที่ว่ามันจะมีการกำหนดโปเกมอนนะฮะเป็นของเทรนเนอร์ในแต่ละคนนะครับเพื่อนๆนะสำหรับชุดนี้นะก็จะมีเทรนเนอร์ชื่อเอ็นลิเลียฮอปนันจโมและอื่นๆนะครับเพื่อนๆโดยที่ว่าโปเกมอนแต่ละตัวเนี่ยจะมีเจ้าของนะฮะมันจะมีคำว่าโปเกมอนของอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวดูรูปภาพนะตัวอย่างอันนี้จะเป็นโปเกมอนพื้นฐานนะดารุมักกะของ N นะ N คือชื่อเทรนเนอร์นะครับเพื่อนๆนะเวลาที่เราวิวัฒนาการเนี่ยเราก็ต้องมีการ์ดโปเกมอนฮิฮิดารุมะของ N ด้วยนะฮะถึงจะพัฒนาการต่อเนื่องต่อไปกันได้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็จะมีการ์ดเทรนเนอร์นะฮะที่ใช้เฉพาะเทรนเนอร์ในแต่ละคนด้วยนะครับเพื่อนๆนะอย่างเช่นตัวอย่างยาเพิ่มพลังของ N ก็ใช้เฉพาะการ์ดโปเกมอนที่เป็นของ N นะครับเพื่อนๆนะประมาณนี้นะฮะธีมหลักๆมาพูดถึงแง่การสะสมกันบ้างนะฮะก็การ์ดที่เขาตามหากันนะฮะก็คือการ์ดนี้เลยนะครับปิปปีของลิเลียนะฮะเป็นการ์ดระดับ เอส เอ อาร์ นะครับเพื่อนๆนะที่เห็นขายกันอยู่ในกลุ่มนะประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย บาทนะก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะฮะไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะแล้วก็การ์ดสวยงามด้วยนะครับเพื่อนๆนะมาเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดโปเกมอนกันดีกว่านะฮะโอเค มาก่อนจะเปิดการ์ดโปเกมอนนะเทปนี้เป็นเทปที่พิเศษมากๆเลยนะฮะจอมเกลือได้แขกรับเชิญสุดหล่อสุดกวนนะฮะจากช่อง Chubby Cat นะฮะซึ่งเป็นช่องของจอมเกลือเองนะครับเพื่อนๆนะที่ยังไม่มีผู้ติดตามเลยสักคนนะเดี๋ยวเรามาให้น้อง Chubby Cat เนี่ยเป็นผู้ช่วยในการเปิดการ์ดโปเกมอนของจอมเกลือดีกว่านะเผื่อว่าวันนี้จอมเกลือจะดวงดีนะได้ของดีจากกล่องนี้นะฮะสายใยแห่งโชคชะตานะมาเดี๋ยวเรามาเปิดตัวน้อง Chubby Cat ของจอมเกลือกันเลยนะฮะน้องชายของจอมเกลือเองนะฮะมาเลย Chubby Cat
อ่า มี ชับปี้แคทเองครับ
ไหนขอสักหนึ่งบทเพลงสิ Chubby Cat ไปจัดไป
อ่าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หมุนตัวอ่าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่พอแล้วเดี๋ยวโอ้ยแค่นี้พอก่อนจะเป็นลมโอ้ย
โอเคงั้นยืนพักเหนื่อยไปก่อนนะเจ้า Chubby Cat เดี๋ยวดูพี่จอมเกลือเปิดนะดูซิว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะช่วยพี่เชียร์ด้วยนะ Chubby Cat
ได้เลยฮะลูกพี่เดี๋ยวผมจะเชียร์สุดใจสุดแรงขัดดิ้นด้วยพุงใบหน้าของผมเลยได้ฮะลูกพี่ฮะ
ขอให้ปิปปีของริเรียจงมาอยู่ในกล่องนี้นะหรือว่า เอส เอ อาร์ ก็ได้นะเดี๋ยวให้น้อง Chubby Cat เขายืนพักนิ่งๆก่อนนะเออ <laughs> โอเคไปลุยกันเลยนะฮะเพื่อนๆนะ อ่าสำหรับซองแรกเปิดเลิกเปิดชัยออกมาแล้วนะฮะไป ลุยมานี่เป็นน้องปิปปีนะแบบสอบถามนะฮะคาตาปี ถ้ำศิลา ดารุบกะของเอ็นนะฮะแล้วก็การ์ดอา เมเลซีนะฮะลุนปั๊บปาโอ้โห
ตองแรกก็อาและลูกพี่สู้หน่อยครับ
มาซองที่สองนะครับเพื่อนๆนะขอบใจมากน้องชัปปี้แคทไป เวลโก ยันซัม เอเบลี เอเนจีรีไซเคิล โอ้โห ข่าวไปนะฮะ ซองที่สามนะไป จัดมานะฮะ เปโรบราดันบัน อุริมูแล้วก็ฟอยนั่นเพื่อนนะใบวูลูนะจ๊ะ ผู้ตัดสินโอ้ย อาได้แต่อา
โอ้ยลูกพี่เปิดได้แต่อารัทมรักกรรมรันทดแน่ๆเลยนะฮะลูกพี่ฮะ <laughs>
เฮ้ยใจเย็นไอ้สองพี่เพิ่งเปิดได้แค่สามซองเองยังเหลือเยอะไปต่อกันที่ซองที่สี่นะฮะเพื่อนๆนะไอ้ไปลุยกันเลยนะครับ โพนิตะ ดันบัน เกียร์ของเอ็นนะฮะ บัตเตอร์ฟรี การเลือกสรรของทาเคชินะครับเพื่อนๆนะจบไปแล้วนะฮะ
โอ้แววเกลือมาแล้วลูกพี่
มาต่อกันที่ซองที่ห้านะครับเพื่อนๆนะดรุยเฮ้ ยิมสไปทาวนะฮะชิรุกุนะฮะไลโบนะครับแล้วก็การ์ด อาร์ อาร์ ได้ อาร์ แล้วเพื่อน เป็นอะไร เป็นอะไรครับอึดโนกจิ อี เอ็กซ์ นะครับ ได้โนกจิ อาร์ อาร์ นะมาแล้วนะฮะการ์ด อาร์ อาร์ นะครับ เรามาต่อกันที่ซองที่หกนะครับเพื่อนๆนะ ไปจัดไปนะฮะอย่าไปย่อท้อนะครับ โซโบมากิแนคโคอาร่าบาซูรุ เลจิล็อก แล้วก็ฮักโคซิตี้นะฮะหมดความหวังนั่งน้ำตาริน
ข้าวปลาไม่ได้กิน หนังรินกินแต่เราข้าว <laughs> ลูกพี่ผมลูกพี่ผม
โอ้ยสรุปว่าจะเป็นกองเชียร์หรือกองแช่งกันแน่เนี่ยเจ้าชับบี้แคทอุ้ยร้ายจริงๆเจ้าแมวอ้วนเอ้ย <laughs> มา ต่อกันที่สองเจ็ดเพื่อนๆโดโลบังโคโอทาจิไปลุยกันต่อไม่สนใจแล้วคิวาวา ไปเอ้ย เอ อาร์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  อะไรเปิดมาเปิดมา โอ้โหลูกาโลกันอุ้ยผมโคตรชอบอะ
ฮะจริงปะเนี่ยลูกพี่
โอ้ยเฮ้ยชอบ เอ อาร์ นี้มากเลยเพื่อน ผมว่ามันสวยดีนะ เอ้ยสวยมากสวยมากเอ้ยเห็นป้าไม่เห็นเกลือเลยเออ <laughs> เออมามามา
ดีใจด้วยนะครับลูกพี่ไม่เกลือแล้ว ฮ่าฮ่า
ซองที่แปดนะครับเพื่อนๆลุยกันเลย ซิลุซิคิน คาเตอร์ปี วูลูของฮอป อะกิลดา เมทากอสไป ซองที่เก้านะ ลุยกันเลยครับ ดารุมะกะของเอ็น เนียโรเต ความคืนแข็งของ เอ็ม ซี นี่ อิวาพาเลสยาเพิ่มพลังของเอ็นจบไปแล้วเก้าซอง
มันจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยจ้าอะไร
ก็การ์ดข่าวไงลูกพี่
เอ้ยได้ทีเอาใหญ่เลยนะเฮ้ยมันยังมีตั้งหลายซอง นี่เพิ่งซองที่เก้าเองชาบี้แคทเฮ้ย ลุยกันต่อดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ อ่าซองที่สิบนะครับเพื่อนๆ ไป ฮาซึโบ ยันยันมา ยาจีรอนของไดโกะ บูเบิร์น กิกิเกียของเอ็นนะครับเพื่อนๆนะขาวไปนะฮะซองที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อน
เปิดอย่างนี้ผมนอนก่อนนะลูกพี่นะบ๊ายบาย
ๆเฮ้ยแมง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 ขึ้น <laughs> เออมา รุย ทัสเบเทปโปโอ โจโรเนโกะของแมรี่ มาลาคัจิ เฟอร์รองทาวนะฮะขาวไปเออมันนอนหลับก็ดีเหมือนกันนะเสียงเงียบไปหน่อยอุ้ย มันเป็นกองแช่งนี่หว่าไปลุยกันต่อโพนิตะคาจิชูออนแบท แล้วก็ บัมบะโดโลนะฮะ มารุไมนะครับจบไปแล้วนะฮะสิบสองซางนะฮะ อุ้ยมันยังจะโกนอย่างนั้นเนี่ยคนจะเปิดการ์ด ซึนะเฮบิ อาฮาซิเบโลนะฮะ อาโอกาลเสือนะครับเพื่อนๆนะเฮ้ยอาอาโบมันเดอร์ อี เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆนะโอกาปองนะฮะเพื่อนๆนะ เอ้ยมันจะโกนอะไรนี่มันจะโกนอะไรแถวนี้เสียงดัง ซองที่สิบสี่นะเพื่อนนะไปดูกันเลย ซิมโบลา เมแทง โคโคกาละ ไอเออาร์เออาร์เออาร์โอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย คามิซึโอโรจินะฮะเพื่อนๆนะโอ้โห ทำไม เอ อาร์ ชุดนี้สวยงามมากหนุ่มยังกี้ <laughs> ได้ เอ อาร์ มาอีกใบแล้วเพื่อนนะโอ้โหตอนมันหลับนี่เราเปิดได้ของดีมันไม่น่าตื่นเลยนะเพื่อนๆนะ <laughs> โกนก็เสียงดังดูสิ อ่ ซองที่สิบห้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะยังไม่เจอการ์ดทิศในกล่องเลยครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆนะเออ กิโมนะฮะของเมลี่ซานากิลัสครับเกียร์ของเอ็น โอกาปองหน้ากากไฟ ปราสาทของเอ็นนะฮะจบไปแล้วนะฮะครึ่งกล่องสิบห้าซองนะฮะโอ้โห ยังไงกันครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว <laughs> ไม่น่าตื่นเลย
เป็นไงบ้างลูกพี่ได้ของดียังอะผมหลับไปเนี่ย <laughs> โอ้ยสบายจริง
ยัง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 ไม่ได้อะไรเลยไป ไปกันต่อเพื่อนๆซองที่สิบหกนะ ลุยกันต่อ อ่า โจโรเนโกะของเอ็นนะฮะโนโกจิ โคโมรูแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยการ์ดการ์ดลายพิเศษ ลายอย่างนี้ ลายอย่างนี้
ๆ
ลายอย่างนี้อะไร
จริงปะเนี่ย
เอส เออาร์เป็นไงชับบี้
ลูกพี่เฮ้ย ดวงดีจังเลยอ้อ
เป็นไง ดูลูกพี่ดูลูกพี่เปิดได้อะไรนี่โอ้ย ขอให้เป็นปิปปีของลิเลียนะโอ้ยเปิดได้ เอส เอ อาร์ เพื่อนๆเฮ้ย ดีใจ เป็นไงเป็นไง น้องชับบี้เป็นไงน้องชับบี้แคท เออ
ดวงดีจริงๆโอ้ยหิวข้าว กินปลาก่อนแล้วกัน ไม่รู้ละ
โอ้ยถึงก็หิวเลยเหรอชับบี้แคท แหมโดการ์ดอีวังโค ไข่เดนนะฮะของนันจโมไข่มุกของริเรียนะเพื่อนๆนะเปิดต่อนะเพื่อนๆนะซองที่สิบเจ็ดเนี่ย บัตเตอร์ฟรีอ่าโอ้โหได้ เอส เอ อาร์ เพื่อนๆมาต่อกันที่ซองที่สิบแปดนะเดี๋ยวรอน้องชับบี้เขากินปลาเสร็จก่อน เดี๋ย <laughs> วเขามาช่วยลุ้นต่อนะ อิซึซื้อใหม่นะฮะเมแทง แล้วก็เอ่อกี่เกียร์ของ N นะ เวลโอนะฮะการ์ดอาร์นะเพื่อนนะ เอ้ยไป ผู้ตัดสินนะ จบไปแล้ว สิบแปดซองเออเออเออ
เออโอ้ไฟลุกเลยอิ่มจังเลยครับ พี่จอมกระ
เฮ้ยเลอถึงขั้นขนาดไฟลุกเลยเหรอ เฮ้ยมามามาเปิดกันต่อลุ้นกันต่อไปซองที่สิบเก้าเพื่อนๆเวลโก อุริมู เนียวฮะ โอ้ยการ์ด อาร์ อาร์ เพื่อนๆ อาร์ อาร์ อะไรเอ่ย เมกะยันมา อี เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็รุนปั๊บปานะฮะได้การ์ด อาร์ อาร์ มาอีก หนึ่งใบ เออ มา มา รุยกันต่อนะฮะ ซองที่ยี่สิบแล้วเพื่อนๆ ใกล้แล้วไป ลุย ซูพิคาของนันจโมดันบันของไดโกะพาลัส โอกาปอง กระเป๋าของฮอปนะฮะ อ่า ไป มา จัดไปนะฮะ ซองที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนนะ รุย บิลิลิดามา คาเงโบสึ บูเบอร์ มาตาโดกัส แก้วล็อบนะฮะ จบไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ซองนะครับเพื่อนๆนะ
โอ้ยพี่จอมเกลือผมขอเสียมารยาทนะครับ โล่งจัง
โอ้ย อะไรเนี่ย ชับบี้แคท โอ้ย อะไรของแกเนี่ย ไม่ไหวเลยยังเหม็นน่ะ เฮ้ย มามาเปิดการ์ดกันต่อ
สู้ๆนะลูกพี่ขอให้ได้เป็น ยู อาร์ นะลูกพี่นะนี่
มาเพื่อนๆซองที่ ยี่สิบสอง นะ พาราเซก โอโอทาจินะครับ โซลัวของเอ็นนะครับ แล้วก็การ์ด อาร์ นะ ไทไคเดนของนันจโม ตัวแรกเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆนะ เออ ซองที่ ยี่สิบสาม นะ ต่อเลยนะครับ ยิมสไปทาวโจกิลัส แล้วก็อาบุรีของริเลีย ออกตันนะครับ เซมิน จบแล้ว ขาวไป ยาวไป ซองที่ ยี่สิบสี่ นะครับเพื่อนนะ ดรุย แหม เจะชับบี้ยืนนิ่งนะ
เอายืนนิ่งก็ไม่ได้อีกก็แต่ละการหนึ่งสองสามสี่บิดหมุนซ้ายขวาซ้ายขวาหมุนซ้ายซ้ายขวาขวา
ทันเซล ยันซัม แอมูโด แล้วก็คาบิกอนของฮอปนะ เห็นไหมเพื่อนๆนะ นี่ นี่ฮอปนะ ฮอป เนี่ย เป็นเทรนเนอร์นะ แล้วก็ จิตนักสู้ของไอริสนะครับเพื่อนๆนะ จบไปแล้วนะฮะ นี่ของฮอปนะฮะ การ์ดของฮอปนั่นเอง อ้าว เหนื่อยยังชาบี้แคท <laughs> เต้นจนเหนื่อยนะเราเนี่ย เออ
โอ้ยเต้นแค่นี้หมดแรงแล้วลูกพี่เอ้ยขอนั่งพักก่อนนะ
อ่า ตามสบายจัดไปนะฮะ เรามาเปิดการ์ดกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ เออ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ซองนะครับ อันนี้เป็นซองที่ ยี่สิบห้า นะ แกะออกมาแล้วนะฮะเพื่อนๆนะ เอ้ย จัดไป ดันบัน คาบูโรโมะ ถ้ำศิลานะครับเพื่อน แล้วก็การ์ด อาร์ อาร์ นะครับ เป็นฮาราบีของนันจโมนะครับ เออ ไม่มีอะไรนะ อ่า ได้การ์ด อาร์ อาร์ แล้ว นี่ของนันจโมนะ มีรูปของเทรนเนอร์อยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ อ่า ลุยกันต่อนะ ซองที่ ยี่สิบหก แล้วเพื่อนๆ จะจบแล้ว ราคุไร เบโรบา ของเมลี่ บาเรียส ฟีเซอร์นะครับ เลพันดัส จบไปแล้ว เท่ากับว่าเรามี อาร์ สี่ใบแล้วนะฮะเพื่อนๆนะ ขาด เอ อาร์ อีกหนึ่งใบนะครับ ไป ลุยกันเลย คามิซู คิมเทน อิโนมูนะครับ สไปเอเนจีนะครับเพื่อนๆ เออ นี่ สไปเอเนจีนะ อ่าจบกันไปแล้วนะฮะยี่สิบเจ็ดซองเฮ้ย Chubby Cat หลับอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยสามซองสุดท้ายนะครับเพื่อนๆนะ มา อืมเจ้า Chubby Cat ก็หลับไปนะโอ้ยตกลงมันมาช่วยหรือมันมาหลับเนี่ย เออไปลุยกันต่อนะเพื่อนๆนะ ซองที่ยี่สิบแปดนะครับ คิววาวาวูลูนะครับ ซูพิคา แล้วก็ เอ อาร์ เอ อาร์ อะไร เอ อาร์ อะไร วูลูนะฮะของฮ็อปนะครับโอ้โห เอ อาร์ สวยมาก ผมชอบการ์ด เอ อาร์ ชุดนี้นะเพื่อนนะ เออทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆนะน่าเก็บสะสมให้ครบทุก art เลยนะสวยจริงๆ เออเท่ากับว่า เอ อาร์ เราได้ครบแล้วนะ อาร์ อาร์ ก็ได้ครบแล้ว รู้สึกว่าบล็อกนี้นะครับเพื่อนๆนะจะไม่มีการ์ดเอทแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็น่าจะหยุดอยู่แค่นี้แหละอืมไป ซองที่ยี่สิบเก้านะเพื่อนๆนะ โจโรเนโกะคังเงบุสึ เทปโอ มาราคาจินะครับ Energy Recycle นะฮะไม่มีอะไรนะครับซองสุดท้ายของเรานะฮะโอ้ย Chubby Cat ก็ยังครับไม่ตื่นเลยนะครับเพื่อนนะ สงสัยเพียจัดเต้นเมื่อกี้เออ ไป ลุยกันต่อ อิซึซึไมนะฮะไคเดนของนันจโม ไดโรบังโคนะครับซาไดจาของฮ็อปยาเพิ่มพลังของเอ็นนะฮะ อ่าจบไปแล้วสามสิบซองนะครับเพื่อนๆนะได้มาเท่านี้นะครับแอบนี้ เอส เอ อาร์ ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า ตื่นได้แล้ว Chubby Cat เรามาลุ้น เอส เอ อาร์ กันเร็ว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 ตื่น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 มาตื่นเร็ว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 อ่าเอาการ์ดข้างหลังออกมาก่อนนะฮะมา เรามาลุ้นกันนะฮะ มา มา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 ปิ๊ปปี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 มามา โคโมรูนะครับแล้วก็ เอส เอ อาร์ ที่จอมเกลือได้นั้นก็ ก็ ก็ ก็คือ คืออะไรเร็วเปิดมาเร็วปิปปี ปิปปีของลิเลีย ปิปปี ปิปปีเร็วใช่เปล่าใช่เปล่าเปิดมา ไม่น่าใช่ เออซาเซียนของฮ็อปนะเพื่อนๆนะ
อ่า
เอส เอ อาร์ ที่จอมเกลือได้นะครับเพื่อนๆนะ ซาเซียนของฮ็อปโอเค ก็ยังได้ เอส เอ อาร์ เพื่อนๆเฮ้ยอันนี้เหมือนจะมีกระแทกนิดๆนะอ่าไม่เป็นไรนะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยเจ้า Chubby Cat นะโอ้โหเป็นแขกรับเชิญมาวันแรกก็ทำให้จอมเกลือได้ เอส เอ อาร์ ใบนี้มาเลยนะเจ้า Chubby Cat
ไรครับลูกพี่ครับ กินดีเสมอนะครับ
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา recap กันนะครับไปกันเลย สรุปการ์ดที่จอมเกลือได้จากกล่องสายใยแห่งโชคชะตานะครับเพื่อนๆนะ อาร์ อาร์ ได้สี่นะครับ เมกะยันมานะฮะ โนก็จิ อี เอ็กซ์ โบมันเดอร์นะครับ ฮาราบารีของนันจาโมนะครับเพื่อนๆนะ อ่า เอ อาร์ สาม นะครับเพื่อนๆนะ คามิซึโอโรจินะครับ บูลูของฮ็อป ลูกาลูกัน ผมชอบใบนี้มากที่สุดนะ ได้สามใบนะ เอ อาร์ นะ แล้วก็ เอส เอ อาร์ นะฮะ ซาเซียนของฮ็อปนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ การ์ดชุดนี้ไม่มีการ์ดเอ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ rate ออกตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เออ เป็นไงบ้าง Chubby Cat เป็นไงบ้างครับสำหรับแขกรับเชิญในเทปแรกนะฮะ เออเฮ้ย
สนุกมากๆเลยครับพี่จอมเกลือเป็นไงล่ะผมมาแล้วแต่พี่จอมเกลือได้ เอส เอ อาร์ เลยนะครับ เอ้ยเขาเรียกว่าแมวนำโชคของแท้ของแท้ <laughs> อ่า
โอ้ย หัวจะปวดกับมันไม่รู้เทปหน้าจะเอามันมาดีไหมเนี่ย <laughs> เออ โอเคนะครับเพื่อนๆนะ สนุกไหมครับสำหรับน้อง Chubby Cat นะฮะ น้องใหม่ของเรานะฮะ อ่ะ ไหนลองพูดปิดท้ายหน่อยสิน้อง Chubby Cat นะครับ
วันนี้สนุกไหมครับพี่ๆครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ กดไลค์กด Subscribe ให้จอมเกลือด้วยนะครับ แล้วก็ให้น้อง Chubby Cat ผู้รูปหล่อคนนี้ไว้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ายังจะไม่มีคลิปอะไรแต่ขอให้ไป Subscribe ให้น้อง Chubby Cat ด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ